โอ้ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็อ่าเอาเอาเอออากาศดีน้อยเนาะผมมาที่บ้านหนองพุกนะครับตำบลเปืออำเภอเชียงกลางครับ มาพบปะกับเกษตรกรคนเก่งนะครับ หรือว่าปลาชาวบ้านหรือว่าครูเกษตรกรนะครับ ซึ่งเป็นอ่ามีอาชีพในการผสมเกสรพืชนะครับนะหรือว่าผสมพันธุ์พืช ซึ่งประสบการณ์มานี่ก็สิบกว่าปีนะครับนะเชิญพบปะกับเกษตรกรรายนี้ครับเรียนเชิญครับ มาแล้วครับเนาะอันนี้คือสวนพริกนะครับของคุณป้าคำเพียรสุรพันธ์นะครับ แล้วก็อ่าคุณลุงราชันนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนพริกนะครับผสมพันธุ์พืชเกี่ยวกับอ่าพริกน้ำพริกหยวกพริกเขียวพริกอะไรอย่างก็แล้วแต่นะฮะฝีมือเปิ้ลนี่จัดจ้านนะครับ พบปะกับเกษตรกรท่านนี้ครับอ้าวสวัสดีครับนะคุณป้าครับอ่า
เจ้าสวัสดีเจ้า
อันนี้นะครับนะเข้ามาใกล้ๆฮะคือเกษตรกรคนเก่งนะครับของว่าไปก็คือของบ้านหนองพุกเนาะมือหนึ่งกับมือ มือวางอันดับเนี่ย
ก็มันมันก็มีหลายคนอยู่เนาะเอาก็
นะ ครับผม อ่าๆนะครับอ้าวคุณพี่ไรสันเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาใกล้ๆเนาะนะครับอันนี้อย่างครับนี่นี่
ผสมเกสรที่
อ่าๆมาพอใกล้ๆนะครับนะครับ อันนี้คือการผสมเนาะแล้วฮุกจะได้ว่าเขาผสมแล้ว
เขาจะมีสัญลักษณ์ตีจีติจีบดอกนะเจ้าอ่าเขาเขาจะเด็ดจีบดอก
ฮะ อ๋อ อ่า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 ครับผม
เจ้า เวลาเขาผสมปุ๊บเขาจะต้องเด็ดจีบไว้เจ้า
นะ พอนะครับอ่าอ่าก้อยก้อยนะฮะครับผม
เขาจะต้องเอาเกสรตัวผู้นะเจ้าเกสรตัวผู้มาผสมกับเกสรตัวแม่
อ่าอ่า อ่า
เกสรตัวผู้เขาก็จะต้องเก็บไว้ก่อนนะเจ้า
อันนี้คือจะได้ครับนี่
อันนี้คือตัวป่อเจ้าคือตัวป่อ
อันนี้คือตัวตัวป้อนะครับ พ่อพันธุ์เนาะพระอูภาษา
พ่อพันธุ์นะเจ้า
อันนี้นะฮะนะครับอ้าวสวัสดีครับอ่าลุงชันครับนี่ลุงชันนะฮะซึ่งเป็นอ่าสองแรงแข็งขันนะครับ อันนี้ตัวป้อครับลุงชัน
ครับ
อ่าแล้วตัวแม่เป็นจะได้
ตัวแม่มันจะเป็น
สีส
สีเขียว
ีเขียวจ้ะ
ไอ้ที่ว่ามาตีสี่ตีห้าด้วยผสมพันธุ์ผสมพันธุ์นี่เข้าใจผิดเนาะ
สีเขียว
นะฮะท่านผู้ชม บางท่านบอกโอ้ปลาเพียนกับลุงชันแล้วมาผสมพันธุ์เนี่ยแต่แต่มาผสมพันธุ์พริกนะครับนะอันนี้ตัวป้อเนาะ
ครับ
เอาตัวแม่เนี่ยตัวอันนั้นน้อยกะจะได้
ตัว
ตัว
ตัวมัน
แม่มันจะเป็นที่นี่
แม่มันจะเป็นสีเขียว
อืม สีเขียวนะครับ
สีเขียว
เจ้า
นะอันนี้อันนี้ติดแล้วเนาะ
นี่ติดแล้วครับ
อ่าอันนี้ติดแล้วครับนะอันนี้มันจะเป็นสียกเนาะ
เจ้า
ครับ
อ่าคล้ายๆสียก
อันนี้จะเยอะแล้วเจ้า
นะครับนะ
แต่ถ้าเขาบ่ได้ผสมมันจะเป็นลูกจินนี่เจ้า
อ่า อ๋
เจ้า
มันจะน้อย
อหันกันครับเนี่ยเนี่ย
ลูกเอี้ย อ่า นี่
อันนี้ตัว
ตัวแม่
อ่า
ตัวแม่ตีบ่ได้ผสมนะเจ้าเขาเขาบ่ได้ผสมเกสรเจ้า
นะครับ ตัวแม่นะครับอันนี้ตัวปู้ นะครับนะ
แต่เวลถ้าเขาได้ผสมแล้วมันจะออกมาลักษณะผู้กับแม่เจ้ามันจะออกใหญ่จะนี่เจ้า
ครับ อ๋อ และต้นทุนล่ะครับอ่ะป้าเพียน
ต้นต้นทุนนี่ถ้ารวม
ครับอ่ะขนาดนี้อ่ะกลางมุ้งนี่ มูลค่ามุ้งนี่
มุ่งนี่กับประมาณหกพันบาท
หกพันแต่ใจ
แต่ใจมาได้นี่ห้าหกปีละเจ้า
อ๋อ หกพันบาทนะครับ แต่ว่าใจมาห้าปีแล้วนะนะครับนะ
แต่ต้นกล้านี่เขาบ่ได้ซื้อ
บอซื้อ
บริษัทเปิดให้มา
บริษัทเพิ่นซื้อมานะครับ
แต่เขาจะใช้
พยางเนาะพยางของเขา
เขาจะตีกับของบริษัท
บริษัทนะครับ แล้วก็การทับซื้อแล้วครับทับซื้อเป็นเป็นหน่วยสดหรือว่าทับซื้อจะได้
คือเป็นเมล็ดพันธุ์เจ้าเขาผสมไปแล้วเขาต้องเอาเมล็ดพันธุ์
อ๋อเมล็ดพันธุ์ทางไหนเนี่ยพาทางไหนนี่ก็เขาต้องแก้มกำ
เจ้า เขาต้องแกะตอน
อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นการทำการเกษตรแบบประณีตเนาะ
เจ้า
อ่าสองคนกันเนี่ยได้
เจ้า
เนี่ยที่ว่ากลางบุ้งนี่ประมาณกี่งาน
ประมาณงาน
งานหนึ่งนะครับจำนวนต้นนั้นคือนับก่อน
สองร้อยต้นเจ้า
สองร้อยต้น
เจ้า
แล้วได้เงินนะเนี่ยตัวใด
ได้เงิน
ขายเมล็ดพันธุ์
ถ้าขายประมาณห้าหมื่นอ่ะห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่นกิโลละ
กิโลละสองพัน
กิโลละสองพันนะครับปัจจุบันขายแบบนี้นะกิโลสองพันนะนะครับนะ แต่ว่าเมล็ดเนาะเมล็ดภายในเนาะ
หามันภายใน
นะครับถ้าทิศปฏิทิศเขาสังเกตจะได้
ถ้ามันบติดมันจะออกมาหน่อยน้อยๆนั่นน่ะ อ่าเจ้าอันนี้คือเขาผสมบติด
อ๋อแบบนี้ก็ ครับ แล้วก็มันลำก็ลำสายตาเขาก็
มันก็มีเจ้ามันก็มีอยู่แต่มันบ่มีเม็ดนะ
อ๋อมี
บ่มีเม็ด
ทางในมันจะบ่มีเม็ด
ในจะบ่มีเม็ด
ทางเม็ดบ่มีจังก็
ถ้าเขาบ่ได้ บ่มีเม็ดเจ้า
ทางไหนนี่ไหนบ่มีเม็ด
ที่บ่ได้ผสมบ่มี
แต่ตัวปูนมี
ตัวผู้มีมี
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ตัวแม่นะถ้าเขาบ่ได้ผสมมันจะบ่มีเม็ดเจ้า
เฮ็ดก็
เขาผสมออกมาเพชรแต่แต่ตัวผู้จะบ่เพชรเจ้า
อ๋อนี่เขาเอาไปพัดไปอย่างนั้นเนาะคล้ายๆพริกหยวกอะครับ
ได้เจ้า เจ้าพริกหยวกเจ้า
นะฮะคล้ายๆพริกหยวกเนอะนะครับ
บ่เพชร
นะ
ตัวแม่นี่มันจะบ่มีเกสรใน
อืมอืมอืม
ถ้าบ่ได้ผสมมันจะบ่ติด
พอด้วยว่าตังไหนติดนักที่สุด
เจนต้องให้จ้ะ
อ่าๆๆนะครับ อ่ะเจิญพอพอพอไอแบบสดๆนะครับนะ
อันนี้คือติดแล้วจ้ะ
ตากล้องตากล้องกิติมศักดิ์นะครับเออคดออกมาจากตีนอน <laughs> อ๋อนี่ครับนะครับ ก็คงจะเอ่อ
เนี่ยนี่คือมันติดละ
ทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับนะมามาครับนะ
อันนี้คือติดละ
นะครับนี่นะ
แต่ถ้ามันบดบดได้ผสมมันจะเป็นถูกจ้ะ
อืม ครับ
แบนๆกันเนี่ย
อ่ะ คือเขาคิดกับคนที่ว่าบ่มีงานทำของหนูอ่ะ
ทำ
อืม
แต่มาใจกับไอ้มาปลูกกับของพืชผสมพันธุ์เนี่ยนะเขาใจเนื้อตีน้อย
อืม ครับ
ของเขาถ้ามีตีประมาณงานสองงานเขาก็ได้เงิน เป็นหมื่นขึ้นไปนะเจ้า
อืม อ่าอ่าอ่า
เจ้าอย่างเช่นพริกเนี่ย มันก็จะได้ประมาณงานหนึ่งก็จะได้ประมาณห้าหมื่น
นอกจาก ผสมพันธุ์เกสรเนาะผสมเกสรนี่ว่าเนาะผสมพันธุ์เนาะเดี๋ยวมันโอ้โหมันได้สองแง่สองแง่มนะผสมเกสรพืชนะฮะนอกจากพริกแล้วมีอย่างอื่นนะลุงฉัน
เจ้า มา อ่า
มี
มาละ
ตอนนี้ไปก็จะเป็นมะละ
มะละ
ครับ
นะครับ
มาละก็ปลูกร้อยอยู่ละ
มะละราคาอย่างเห็นในรอบปีที่ว่าเคยเนี่ยมานี่
มันจะมีแตง
ฟักทอง
มาน้ำแก้ว
น้ำแก้วแล้วก็แตงล้าน
อ่า แตงแตงล่าง แตงล่านอ่าแตงโมโอ้
แตงโม
แตงโม
โหข้าวโพดด้วยนี่เนี่ยก็เดียวผสม
โปด
ข้าวโพดเกินเนี่ย
ข้าวโพดไม่ได้ผสม
ข้าวโพดแต่ก่อนนี่เคยยากข้าวโพดตีไอ้ คนห้องจะได้นะผสมพันธุ์นะก็เอาไม่ขายนะ
ทอดยอดนะ
ทอดยอดทอดยอดอ่าข้าวโพดทอดยอด
เอาทอดยอดเจ้า ปลูกตัวผู้ตัวผู้
แต่บ่ได้ยากตัวนี้
นะครับ
แถวหนึ่งตัวแม่สามแถวตัวผู้แถวน่ะ
อ่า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  นะครับ
แต่มาเดี๋ยวนี้เขาก็เขามีเวลามาผสมที่เขาบ่มีเวลาไปเนี่ยพันธุ์ข้าวโพดเนาะก็เลยว่าเอาของบริษัทมาปลูกเอา
อ๋อ
เจ้าบ่ได้ผสมเจ้า
อ๋ออ๋อ นะครับ นิดนิดนี่งานนี่ได้ประมาณห้าหมื่น
เจ้า
ถ้ามันติดหลายก็เลยหลายครับ
อ๋ออยู่ที่ว่าเขาขยันที่เขา
ครับอยู่
อยู่ที่เขา
เอา
ที่เขา
ขยัน
ละเอียดนี่ก่อนนะครับ
เอาตันก็ได้หลาย
นะ พอนะครับนะโอ้โห <laughs> เป็นว่าอะไรอะไรนี่เนี่ยอะไรนี่นะครับนี่คือเกสรตัวผู้อ่าตัวผู้นะครับ นี่นี่นี่นะฮะ
อยู่ในกระบอก
อยู่ในกระบอกนี่นะครับนะครับ นี่นะ
จะเป็นฝุ่นเกสร
นะ อ่าเกสรนะครับนะมันจะว่างานง่ายๆนะฮะต้องละเอียดต้องอืมต้องดูแลนะครับ ต้องตื่นเจ้านะครับ
จะมาเก็บดอก
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทั้งอ่าสองสามีภรรยาคู่ชีวิตนะครับ ซึ่งก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการผสมพันธุ์เกสรพืชนะฮะประเภทพริกนะครับคงปะกันนะครับเดือนหน้าผสมเกสรมะละนะครับสำหรับวันนี้ลุงหมีคุณ ธกส ต้องลาก่อนครับ สวัสดีครับ